โอ้ยทุกคนเนี่ยฮะถึงแล้วครับซุ้มประตูสวรรค์นะที่เพื่อนแจ็คเราพามานะเฮ้ยมหัศจรรย์มากเลยตรงนั้นคือเกิดขึ้นตามธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นต้นไม้ที่เขาเรียกว่าอะไรอะลุกขลุกขมรดกของแผ่นดิน
อ่า อ่าอ่า
หนึ่งในหกสิบสามต้น
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การขี่เว็บเที่ยวทั่วประเทศไทยในจังหวัดที่ ยี่สิบแปด จันทบุรี มารอดูกันนะครับว่าในจังหวัดนี้บอลจะได้เจอที่เที่ยวสวยๆ unseen อะไรบ้าง จะได้นอนที่นอนตรงไหนฟินๆ จะมีเรื่องราวอะไรระหว่างทาง ไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปลุยกันกับจังหวัดที่ ยี่สิบแปด จันทบุรีไปลุย อรุณสวัสดิ์นะทุกคนเช้าวันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะของการขี่เว็บเที่ยวทั่วประเทศไทยนะแล้วเช้านี้เราก็อยู่กันที่นี่ฮะ น้ำตกคลองไพบูลย์นะมีน้ำตกน้อยๆนะฮะอยู่ตรงนั้นแหละครับลดหลั่นกันมาตามชั้นหินนะก็ตรงนี้ก็เป็นลำธารใหญ่เลยทีเดียวนะที่เป็นเสน่ห์ก็คือเนี่ยครับก็จะมีก้อนหินน้อยใหญ่แบบนี้แหละฮะกับแอ่งน้ำนะครับที่สามารถเล่นได้นะตอนนี้น้ำก็ใสดีทีเดียวนะเนี่ยฮะชาวบ้านก็มานั่งนะครับหย่อนขาเล่นกันนะฝั่งนู้นก็มีนักท่องเที่ยวนะเดิมทีเราก็อยากจะเล่นน้ำรับความสดชื่นในยามเช้านะแต่ว่า ตื่นสายฮะทุกคนบรรยากาศดีมากเนี่ยฮะเต็นท์นะอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่คอยปกคลุมนะตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าแล้วนัดคุณแจ็คไว้ฮะเดี๋ยวเราต้องไปหาคุณแจ็คที่อนามัยแล้วก็ให้คุณแจ็คพาเราไปเที่ยวต่อตามนั้นฮะทุกคนเดี๋ยวเราออกไปลุยออกไปเดินทางกันต่อนะตรงนี้เดี๋ยวไว้มาใหม่นะตอนน้ำเยอะๆใครผ่านมาผ่านไปแถวนี้นะแวะมาได้ฮะอยู่ใกล้ๆกับเขาคิชกูฏไปฮะล้างหน้าแปรงฟันแล้วไปลุยกันต่อครับผม ไปครับทุกคนไปลุยกันต่อ ก่อนจะไปหาคุณแจ็คนะทุกคนเราก็แวะมาซื้อของไปฝากเพื่อนเราหน่อยนะก็ไม่ใช่อะไรฮะก็เนสกาแฟนี่แหละฮะทุกคนเราก็ต้องเพิ่มความดีดด้วยนะอ่านี่ฮะมีทุกร้านนะบอกแล้วว่าเนสกาแฟของเขาเนี่ยยอดขายอันดับหนึ่งนะผู้คนนิยมดื่มกันแพร่หลายนะมีทุกร้านมีกระป๋องดำด้วยกระป๋องเขียวก็มีนะ อ่าแม่ค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
อ่าเอาเนสกาแฟเอ๊ะมีเป็นถาดหรือเปล่าฮะที่นี่ฮะ
มีค่ะพี่
มีเป็นถาดนะเดี๋ยวผมเอาถาดหนึ่งปกติเนสกาแฟขายดีไหมฮะที่นี่ฮะ
มันก็ดีอยู่ค่ะช่วงนี้เพราะว่าคนเขากินกันเยอะค่ะพี่
อ๋อกินกันเยอะใช่ไหมเออเนี่ยผมเห็นก็มีแช่เนี่ยฮะอ่างั้นเดี๋ยวผมเอาถาดหนึ่งเดี๋ยวผมจะซื้อไปฝากเพื่อน
ใช่ค่ะ โอเคค่ะได้ค่ะ
แล้วก็ที่มีอยู่ในตู้แช่เนี่ยฮะมีเท่าไหร่ผมเหมาหมดเลยแม่ค้าก็ไปซื้อใหม่
โอเคได้ค่ะพี่ได้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับเนี่ยฮะแม่ค้าเขาก็การันตีนะว่าเฮ้ยขายได้ขายดีนะคนแถวนี้นะชาวบ้านเขาก็ซื้อกินนะบอกได้เลยเนสกาแฟนะฮะเป็นกาแฟคุณภาพเบอร์หนึ่งของประเทศไทยครับผมความดีขอบคุณมากนะครับผม
โอเคพี่ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ฝากเชียร์เนสกาแฟด้วยนะ <laughs> อ่าไปฮะทุกคนเราได้ของไปฝากสหายเราแล้วนะเนี่ยฮะซื้อเนสกาแฟไปฝากก็เขาอุตส่าห์พาเราเที่ยวตามนั้น โอ้ยบึกบึนขนได้ทุกสิ่งอย่างอยู่แล้วนะบ่ยั่น นี่ฮะทุกคนเพื่อนเราทำงานอยู่ที่ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะ อ่า สวัสดีครับหมอแจ็คอยู่ไหม อ๋อข้างบนนะขึ้นได้เลยนะ ขอบคุณครับ อ่า เราบอกเขาแล้วทุกคน เขาบอกว่ามาได้เลย ฮึบ บุกห้องทำงานสหาย ผมเคยมาแล้วนะตั้งแต่ตอนเที่ยวทั่วไทยนะฮะ ก็เลยคุ้นเคยอยู่ ชวบสวัสดี โอ้โหขออนุญาตบุก นี่ผมซื้อเนสกาแฟมาฝากคุณด้วย โอ้ไม่อุตส่าห์พาผมเที่ยวแล้วก็เผื่อเอาไปให้น้องๆโอ้โหท่านประธานนั่งโต๊ะ อ่ะแล้วก็อันนี้ฮะ โอ้ย
อันนี้เดี๋ยวเอาไปแจกน้องๆเนาะ
อ่าได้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 ฮะเดี๋ยวนะ
ขอเปิดเลยได้ไหม
ได้ได้ได้เอากระป๋องไหนอันนี้มีดำกับมีเขียวปกติเขียวกินอยู่ปะ
เอาเขียวแล้วกันปกติกินเขียว
อ่าสดชื่นแล้วอ่าเป็นไงตอนนี้พร้อมจะลุยกันยัง
พร้อมแล้วครับดีแล้วเนี่ย
แล้วเดี๋ยววันนี้ไปไหนดี
เมื่อคืนเราไปขึ้นประตูสวรรค์บนเขา
อืม อืม
เดี๋ยววันนี้เราไปขึ้นประตูสวรรค์บนดินบ้าง
อ๋อมีด้วยเหรอแถวนี้ใช่ไหม
มีอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ไม่ไกลไม่ไกล
อ่า โอเคฮะผมพร้อมลุยไปกันเลยนะ
ไปกันเลยไปเดี๋ยวเอากาแฟไปฝากน้องๆครับด้วย
อ่าอ่า อืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับกินกันทั้งเดือนฮะอ่ากินกันได้ทั้งเดือนแจกคนไข้ด้วยอ่าอ่า
อ๋อ
อ่า
กระป๋องนี้เอาไปแลกอะไรได้ไหมคะ
อ่าอ่า อ่าพอดีกระป๋องนั้นหัวหัวหน้ากับผมซดไปแล้วหัวหน้าก็เลยอาศัยใส่ไว้ในนี้ด้วย
นึกว่ากินได้ทั้งกระป๋อง
อ่า
ของนี้กินกระป๋องเลย
อ๋อถ้ากินทั้งกระป๋องก็เพิ่มธาตุอลูมิเนียมด้วยฮะ <laughs> ไปฮะเราตามไกด์ อ่ะ แดงดำ ไป ถึงแล้วทุกคนร่มรื่นมากแล้วก็ตรงนี้เฮ้ยผมจำได้เมื่อตอนที่ผมเจอคุณปีที่แล้วอ่ะแล้วคุณมาส่งผมที่อ่าโฮมสเตย์ตรงเนี้ย
ใช่ใช่
เฮ้ยริมน้ำเยอะมาก
ใช่
อ่าเป็นมีบ้านสวนริมน้ำด้วย
ใช่
อ่าที่สวยๆอ่ะนะ
อ่าฮะ
อ่าทุกคนตรงนี้ฮะเป็นโซนอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับอ่าโซนเขาคิชกูฏแล้วฮะเหมือนอยู่หลังเขา
อ่าอีกฝั่งหนึ่ง
อ่าซึ่งตรงนี้ฮะมีลำธารนะแล้วก็มีที่พักมีโฮมสเตย์แบบฟินๆเลยนะติดริมแม่น้ำเยอะมากนะอย่างอ่าบ้านสวนริมธารหรือว่าอะไรหลายแห่งเลยนะตรงนี้คือเยอะมากเป็นอีกหนึ่งโซนแหล่งท่องเที่ยวนะฮะมาพักแบบโฮมสเตย์ใกล้ชิดริมน้ำนะฮะตรงนี้ถ้าเผื่อใครอยากจะมาอ่าจากโซนเขาคิชกูฏจาก feel กางเต็นท์มา feel เป็นที่พักรีสอร์ทแถวนี้มีเยอะมากแต่ก่อนอื่นนะฮะตรงนี้อ่าไหนประตูสวรรค์ไปทางไหน อ่าเข้าไปทางนี้นะอ่าฮะก็เนี่ยฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเที่ยวประตูสวรรค์กันฮะให้แจ็คเขาพาไปฮะ คนพื้นที่คนพื้นที่อ่ะนำรถ เป็นไงรถคันใหญ่ ใช้เว็บแบบผมนี่จอดอะไรสะดวก บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะต้นไม้ใหญ่มากเลย เนี่ยเสียงจิ้งหรีดเฮ้ยโบสถ์สวยอะข้างหน้า โบสถ์ไม้ด้วยนะ
บทไม้บท
งดงามมากฮะ ทุกคนนะเนี่ยดูบรรยากาศวัดนะฮะถ้าหากมาพักโฮมสเตย์แถวนี้นะก็แวะมาไหว้พระได้นะโบสถ์สวยงามมากเลยทุกคนเป็นโบสถ์ไม้ทั้งหลังเลยนะเท่าที่ดูแล้วก็ด้วยวิจิตรงดงามนะตรงส่วนยอดนะสีทองนะครับเป็นริ้วๆอยู่นะ ตอนนี้เราก็อยู่ในโบสถ์ไม้นะฮะของวัดเขาบรรจบที่เฮ้ยงดงามมากอันนี้ก็จะเหมือนเป็นพระประธานที่คล้ายๆกับพิษณุโลกเนาะ
ใช่
อ่าที่งดงามมากนะฮะแล้วก็เป็นโบสถ์ไม้เนี่ยเสาแต่ละต้นนะแล้วใกล้ๆกันเมื่อกี้ไปเดินดูแล้วมีสะพานแขวนด้วย
สะพานแขวน
อ่าแล้วก็ลำธารนะก็จะมีโฮมสเตย์ที่จะเชื่อมต่อกับลำธาร
ก็ใช่ที่จะต่อไปไปทางโฮมสเตย์
บรรยากาศดีมากธรรมชาติมากเลยทุกคนความร่มรื่นเนี่ยความเงียบสงบนะอ่ะส่วนไอ้ประตูสวรรค์อะไรนะ
อยู่ทางด้าน
อ่ะไม่ไกลนะ
ไม่ไกล
อ่ะไปฮะไปกันต่อใกล้ๆนี่ โอ้ยทุกคนเนี่ยฮะถึงแล้วครับซุ้มประตูสวรรค์นะที่เพื่อนแจ็คเราพามานะเฮ้ยมหัศจรรย์มากเลยตรงนั้นคือเกิดขึ้นตามธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ครับอ่าอันนี้คือเป็นต้นสมพงนะครับ
อ่าฮะ
อ่าเป็นต้นเป็นต้นไม้ที่เขาเรียกว่าอะไรอะลุกขะลุกขมรดกของแผ่นดิน
อ่า อ่าอ่า
หนึ่งในหกสิบสามต้นที่มีอยู่ทั่วประเทศ
อ่า เฮ้ยผมก็ไม่ได้คิดนะว่านี่ผมจะได้มาเจอรุกขมรดกของแผ่นดินอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีทุกคนเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยทราบมาว่าประเทศไทยนะทุกคนมีรุกขมรดกก็คือเป็นต้นไม้ประจำชาติที่มีหกสิบสามต้น
ใช่ ใช่
กระจายอยู่ทั่วประเทศไทยนะไม่ใช่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดละหนึ่งต้นนะไม่ใช่มีแค่หกสิบสามต้นที่เขาให้รับการ
ให้คัดเลือกมา
อนุรักษ์ไว้แล้วก็ให้เป็นรุกขมรดกต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่มีความมหัศจรรย์ของซุ้มประตูนะฮะและผมเชื่อว่าหลายๆต้นทุกคนรู้จักแต่คุณไม่รู้ว่านี่คือรุกขมรดกของแผ่นดินอย่างเช่นรากของต้นไทรที่วัดมหาธาตุที่คุมเศียรพระพุทธรูปฮะอันนี้เชื่อว่าคนไทยทุกคนจะต้องเคยเห็นนั่นคือหนึ่งในรุกขมรดกนะแล้วก็ที่เชียงใหม่
ใช่ ที่เชียงใหม่ถนนต้นยาง
อาถนนต้นยางที่เป็นถนนต้นยางใหญ่ๆสวยๆฮะเชื่อมต่อระหว่างเชียงใหม่กับลำพูนอันนั้นก็เป็นรุกขมรดกของแผ่นดินเหมือนกันแม้กระทั่งที่สนามหลวง
อ่าใช่ครับต้นมะขาม
ต้นมะขามนะอันนี้ฮะด้วยคือหกสิบสามต้นถ้ามีโอกาสนะจะพาไปเที่ยวทุกต้นนะในประเทศไทยถ้ามีโอกาสแต่ตอนนี้เนี่ยฮะ
วันนี้วันนี้มาแล้วหนึ่งหนึ่งในหกสิบสามต้น
อ่า ขอลอดซุ้มสักหน่อยอ่าไปฮะทุกคนเพื่อความเป็นสิริมงคลนะ นี่ฮะแล้วก็ทุกคนดูซุ้มฮะนี่คือซุ้มที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะโอ้โหแล้วต้นไม้คือใหญ่มากมหัศจรรย์มากนะแล้วเนี่ยฮะมีป้ายกำกับไว้รุกขมรดกของแผ่นดินโอ้โหเนี่ยฮะถ้าหากมาเขาคิชกูฏอย่าลืมนะแวะมาเที่ยวที่นี่ได้นะวัดเขาบรรจบนะที่พักก็สวยๆเยอะเลยแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่รถ
เดี๋ยวเราจะ
ผมเตรียมเดินทางต่อ
โอเค
อ่ะไป ว้าว อ่ะครับทุกคนนะเป็นไงบ้างฮะกับโซนแหล่งท่องเที่ยวนะในอำเภอเขาคิชกูฏที่แบบบอกได้เลยว่าจุกๆแล้วก็เราก็ต้องขอบคุณสหายคนนี้นะแจ็คที่พาเรามาเจาะลึกนะในย่านนี้จริงๆยังมีน้ำตกมีแหล่งท่องเที่ยวอีกเยอะเลย
ก็มีมีอีกมีอีก
อ่าแต่ว่า
มีอีกสองสามที่
ไม่มีเวลาแล้วเราแบ่งเวลาไปสำรวจอำเภออื่นของจันทบุรีแล้วก็อีกจังหวัดอื่นๆที่รอเราอยู่นะสำหรับแจ็คก็เดี๋ยวบ๊ายบายกันตรงนี้แหละฮะผมก็จะข้ามไปยังอำเภอขลุงมีแหล่งท่องเที่ยวสวยๆอ่างเก็บน้ำฟินๆวันนี้เราจะไปพักที่แบบอย่างดีนะมาดูกันว่าจะฟินขนาดไหนนะบอกได้เลยว่าริมอ่างเก็บน้ำแล้วไม่รู้เต็มหรือเปล่าไปลุ้นกันดูแต่ว่าตรงนี้เฮ้ยขอบคุณมาก
อำเภออื่น ครับ
มีโอกาสเดี๋ยวผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
ยินดีมากๆครับผม
โอ้โหกอดกอดกอดโอ้ยขอบคุณมาก ไม่ได้เจอกันนานนะทุกคนนี่แหละฮะอีกหนึ่งสหายนะที่เราได้มาจากการเดินทางนะรู้จักกันประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีได้ได้นะ
ได้
ตั้งแต่ครั้งนู้น
ตั้งแต่ ตั้งแต่รอบแรกรอบแรกทั่วไทยรอบแรก
รอบแรกทั่วไทยรอบแรก แล้วตอนนี้พอคุยกันก็คุยกันเรื่องพุงเรื่องเรื่องเรื่องความแก่เรื่องการนอนไม่หลับตื่นฉี่บ่อย
น้ำตาลน้ำตาลความดัน
<laughs> เริ่มเปลี่ยนหัวคอนเทนต์ในการคุยเป็นเรื่องของอายุแล้วเดี๋ยวพอเจอกันรอบหน้าเราก็จะมานั่งนับผมงอกกันแล้วเนี่ยอ่ะตามนั้นนะทุกคนผมไปลุยต่ออ่ะแล้วเดี๋ยวเราแยกย้าย
ครับผมเดี๋ยวไปส่ง
อ่ะปากทางนะ
ข้างหน้า แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่ะ ได้ตามนั้นฮะไปฮะไปลุยกันต่อฮะเรายังไม่จบการเดินทางไปฮะลุยไปฮะ
ครับผม
ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย ไปไปกันต่อ ไปครับทุกคนจากเขาคิชกูฏนะไปอีกประมาณสี่สิบกิโลเมตรไปหาที่นอนฟินๆที่อ่างเก็บน้ำหาประสบการณ์ใหม่ๆให้ชีวิตวู้ฮู้ สวัสดีครับผม พอดีผมดูใน จี พี เอส ที่มันมีรูปอ่ะพี่แล้วเห็นมันมีรูปว่าตรงเนี้ยมันมีรูปคนมากางเต็นท์ตรงนี้กางเต็นท์ได้หรือเปล่าฮะ
เมื่อก่อนเคยกางได้ฮะแต่ตอนหลังเขาปิดแล้ว
อ๋อปิดแล้วเหรออ๋อโอเค
ต้องไปกางที่สวนหย่อมฮะ
อ๋อแล้วตรงไหนกางได้บ้างนะพี่
อ่าสวนหย่อมออกจากนี่เลี้ยวซ้ายประมาณสักสามกิโล
อ๋อจะเรียกว่าสวนหย่อมมีห้องน้ำห้องส้วมใช่ไหมพี่
ครับ มีพร้อมทุกอย่างเลย
อ๋อเขาจะเรียกว่าสวนหย่อมนะ
ครับครับ
อ่าโอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอขลุงนะจังหวัดจันทบุรีพอดีเป็นยูทูบเบอร์มารีวิวไอ้แถวนี้แหละเผื่อใครอยากจะมากางเต็นท์อะไรเงี้ยเราก็มาเสาะหาดู
ครับ
จะได้ที่พักประหยัด
อ่าที่นู่นเขาสะดวกสบายทุกอย่างมีไฟ
อ๋อมีไฟด้วยตรงสวนหย่อมนะผมถามชาวบ้านแถวนี้ก็ได้นะ
ครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากครับพี่อ่าตรงนี้นะฮะเราพิมพ์ จี พี เอส เราดูในอ่า Google Map นะเราเห็นว่าตรงนี้กางเต็นท์ได้แต่ว่าพี่เขาอัปเดตว่าปัจจุบันเนี้ยกางเต็นท์ไม่ได้แล้วนะแต่ว่าไปกางตรงสวนหย่อมเดี๋ยวไปดูกันนะว่าสวนหย่อมตรงนั้นเนี่ยจะสวยงามอะไรขนาดไหนพี่เขาบอกว่ามีน้ำมีไฟฟ้ามีห้องน้ำอะไรเรียบร้อยซึ่งตรงนี้บรรยากาศดีมากครับทุกคนมีถนนเลียบริมเขื่อนแล้วเขื่อนเนี่ยเรามองเห็นวิวเป็นเกาะเป็นแก่งอะไรเนี้ยสวยงามมากๆนะทุกคนดังนั้นเดี๋ยวไปดูฮะที่กางเต็นท์ของเราที่นอนของเราคืนนี้ฟินๆแน่นอนไป ไปหาที่นอนกันต่อ ไป อ่ะ ทุกคนนะตอนนี้ เราก็มาถึงยังจุดกางเต็นท์นะที่เจ้าหน้าที่เขาบอกไว้นะตรงนี้เขาเรียกว่าสวนหย่อมนะก็เป็นคล้ายๆสวนนะอยู่ติดกับถนนแน่เลี้ยวเข้ามาเราก็จะเจอพื้นที่ที่เวิ้งว้างกว้างไกลนะมีห้องน้ำแต่ดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีคนใช้งานนะเหมือนกับว่ามันไม่ใช่สถานที่กางเต็นท์สำหรับแบบ นักท่องเที่ยวแบบเป็นคนเดียวแบบเรานะเราก็เกรงอันตรายเหมือนกันนะเพราะตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะแล้วมันเปิดโล่งเกินไปนะแล้วก็เนี่ยมีชาวบ้านเขาก็มาตกปลาทำกิจกรรมนะคือส่วนตัวนะไม่ได้คิดว่ามันอันตรายถึงขนาดนั้นนะแต่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่โล่งจัดนะแล้วก็ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดนะฮะเหมือนเป็นคล้ายๆสวนสาธารณะนะใครผ่านไปผ่านมาซึ่งบอลจะไม่ค่อยเน้นที่แบบนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าบางทีเกิดอาจจะมีวัยรุ่นบางครั้งเขามากินเหล้ากันนะมีศาลาตรงนี้ด้วยมันอาจจะ เพิ่มความอันตรายให้กับตัวเองดังนั้นเมื่อกี้ฮะบอล search ดูนะครับชื่อว่าจังเกิลคีรีธานนะอยู่เป็นเส้นหลังเขื่อนมีถนนไปห่างจากนี้อีกสิบกิโลนะครับเป็นลานกางเต็นท์ของเอกชนตรงนี้จะปลอดภัยมากกว่าดังนั้นเวลาเราเที่ยวนะนอกจากวิวสวยๆเราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยอ่ะไปฮะทุกคนไปอีกสิบกิโลกันฮะ ไปดูกันว่าจุดกางเต็นท์ที่เราจะไปเนี่ยจะเป็นแค่ไหนนะลุย <laughs> ไปฮะนี่แหละเดินทางแบบไม่มีแผนนะ ไปด้นสดเอาหน้างานวู้ฮู้ฮู้
I wish I could have been a better friend to you, but what more could I do?
ถึงแล้วครับทุกคน แต่ว่า เหมือนจะไม่มีคน <laughs> ยังไงล่ะนี่ เฮ้ยมีห้องน้ำมีห้องน้ำ อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองขับเข้าไปดูก่อนนะ มันจะไม่มีบ้านคนทุกคน เฮ้ยบรรยากาศดีมีห้องน้ำ อ่ะทุกคนและแล้วเราก็มาถึงลานกลางเต็นท์นะแต่คือเป็นลานกลางเต็นท์จริงๆทุกคนไม่มีอ้าวนู่นใครมา เมื่อกี้เราโทรมาสอบถามก่อนแล้วทุกคนตั้งแต่ตอนที่อยู่อ่าไอไอสวนตรงนั้นนะนะฮะสวัสดีครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นเจ้าของลานกลางเต็นท์ที่ผมโทรมาเมื่อกี้หรือเปล่า อ๋อใช่ไหม อ่าโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกางเต็นท์ตรงนี้คืนนึง
ได้เลยครับพี่ได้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 สวัสดีครับพี่
โดดเดี่ยวเดียวดายเลยนะ อ่าเหมาลานสวัสดีครับสวัสดี
ครับผม
อ่าอ่าค่ากางเต็นท์เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบได้ได้ได้แล้วอ่ามีตรงไหนมีปลั๊กชาร์จไฟไหม ตรงห้องน้ำ
มีห้องน้ำอะครับห้องน้ำใช่มันจะมีบล็อกสีเทาอยู่ข้างๆห้องน้ำอะครับ
อ๋อตรงห้องน้ำชาร์จทิ้งไว้ได้ อ่าได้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 ตรงนี้ชื่อว่าจังเกิลคีรีธานนะแคมปิ้งกางเต็นท์ได้นะมีห้องน้ำแต่ทีนี้เนี่ยแนะนำก็ก็คือโทรไปตาม จี พี เอส ได้เลย
ใช่ครับ
อ่าคือหลักในการเที่ยวของบอลนะทุกคนขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับผมไอ้นี่ไอ้นี่เคยเห็นไหมเคยเห็นอยู่เหรอ
ได้เลยครับพี่ เคยเห็นครับพี่เคยเห็นครับพี่ผมติดตามพี่อยู่
อ๋อโอเคแต่แต่เก็บตังค์ปกติห้ามลดนะเรามาถือว่าสนับสนุนกัน
ขอบคุณมากครับพี่
อ่าเดี๋ยวหลักการนะที่บอลหาที่เที่ยวเนี่ยฮะได้เสาะหาเจอแหล่งท่องเที่ยวฟินๆสวยๆเนี่ยก็คือไปทางดูใน จี พี เอส ดู Google Map นะถ้าเราเจอแบบพวกอ่างเก็บน้ำฟินๆเนี่ยเราก็จะหาดูพวกที่พักอะไรประมาณเนี้ยนะอ่าตรงนั้นนะนะฮะตามที่ดูก็คือบางที่มันก็กางไม่ได้ไม่ได้อัปเดตแต่ว่ามันก็มีบางที่ที่เขาเปิดบริการแล้วเขาก็ปักหมุดไว้มีเบอร์โทรเมื่อกี้ก็โทรมาสอบถามน้องเขาแล้วเอ้ยบอกว่าเฮ้ยมาได้เลยนะแต่เราก็ไม่ได้เห็นว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงนะแต่สุดท้ายเฮ้ยฟินทุกคนเนี่ยจะเห็นอ่างเก็บน้ำนะลมเอื่อยๆแล้ววันนี้เดี๋ยวเราเหมาลานกันเลยทีเดียวนี่แหละฮะบรรยากาศเอาเป็นว่าเดี๋ยวจ่ายตังค์น้องเขาแล้วก็กางเต็นท์ห้องน้ำก็มีสะดวกชาร์จไฟก็ได้โอ้โหโคตรฟินเนี่ยอ่ะตามนั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวจะได้ไปกางเต็นท์ก่อน
ตามสบายก่อนพี่
ก่อนแสงจะหมดฮะ
ตามสบายก่อนเดี๋ยวมีไฟฟ้าเปิดตามร้านนะครับประมาณสี่สิบกว่าดวงนะครับ
อ๋อแล้ว อ่า อุ้ยเอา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 เบาๆก็ได้จะได้ประหยัด
พี่ดูตาม ไม่เป็นมันไม่ใช่หรอกมันเป็นโซลาร์เซลล์ใช่ครับแล้วก็จะแบบว่าเปิด
โซลาร์เซลล์ อ๋อโอเค
auto ของเขา
อ๋อแล้วบ้านน้องก็อยู่แถวนี้พอดีเห็นพี่มานะ
ทั้งหมดที่พี่เห็นเป็นของผมหมดเลยครับ
อ๋อเหรอโอ้โคตรรวยนะแบ่งไหมมี
ใช่ <laughs> ยัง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 
มีแบ่งไหมมีแบ่งไหม
<laughs>
<laughs> อ่าว่ากันว่ากันตามนั้นนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจ่ายตังค์เพราะว่าแสงจะหมดแล้วนะเดี๋ยวอ่าจะได้รีบกางเต็นท์นะพักผ่อนอ่ะขอบคุณมากนะครับผม
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากนะอ่ะตามนั้น ลานกางเต็นท์สุดฟินคืนนี้เป็นของข้า นี่ฮะทุกคนฟินมากครับกับลานกางเต็นท์นะคนเดียวเลยนะแล้วตลอดสามคืนที่ผ่านมานะของการท่องเที่ยวจันทบุรีนะบอกได้เลยว่าค่าใช้จ่ายสำหรับการนอนของบอลนะที่นอนฟินๆไม่ว่าจะนอนนะฮะริมอ่างเก็บน้ำนะของอุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏหรือว่าริมลำธารนะแล้วก็ตรงนี้ริมเขื่อนนะรวมกันยังไม่ถึงสามร้อยเลยนี่แหละฮะทุกคนไม่ต้องมีเงินมากมายแต่ก็มีความสุขมหาศาลกับการฟินๆนะกางเต็นท์นอนแล้วก็ขี่เวฟท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยนะสำหรับจันทบุรียังไม่จบนะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในคลิปหน้านะบอกได้เลยบอลจะพาไปเที่ยว unseen แล้วมันลุ้นดูนะว่าเรื่องราวระหว่างทางจะเจออะไรยังไงบ้างนะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามโดยเฉพาะเนสกาแฟกระป๋องนะเอสเปรสโซ่ roast นะฮะกระป๋องเขียวและเนสกาแฟโรบัสต้า Black Roast กระป๋องสีดำให้เราได้ออกไปดีดออกไปเข้มเต็มเหนียวกับชีวิตไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิตวู้ฮู้ วู้